มื้อนี้เนาะค่ะ SawEsanBanthung ยายจันสิเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นสู่กิน มื้อนี้ขนมเส้นของเราเป็นขนมเส้นแห้งค่ะ เป็นของฝากของต้อนจากมิตรรักแฟนเพลง มิตรรักแฟนเพลงของเราที่เพิ่นส่งมาให้จากกรุงเทพกรุงไทยพู้นเด้ มื้อนี้จะเป็นน้ำยาปลาทูใส่โครงไก่กะทิค่ะ มื้อนี้ยายจันโชว์ฝีมือเด็ดสู่กินเลย แซ่บๆนัวๆกับขนมเส้นเหนียวนุ่มเลยค่ะ อันนี้เนาะค่ะน้ำต้มน้ำต้มน้ำยาของเรานี่ก็สิมีใส่น้ำปลาร้าลงไป หอมแดง พริกแห้ง ปลาทู ปลาทูก็สิเป็นปลาทูนึ่งนี่แหละค่ะ แล้วก็สิมีกระชาย อันนี้คือยายจันสิต้มไว้ก่อน แล้วก็สิเอาไปตำเป็น เป็นขี้เหงื่อน้ำยา รับรองเลยค่ะแซ่บนัวแน่นอนเลย ใส่ก็สิมีโครงไก่ มีเลือด เนี่ยค่ะ นี่ ที่เป็น
อ่าผิวน้องจัง
ของเตรียมที่เราสิเอาใส่เป็นน้ำยาขนมเส้น
เบิ่งให้
ตอนนี้ยายจันก็ต้มหัวหอม พริกแดง แล้วก็ปลาทูสุกพร้อมที่สิเอาไปตำแล้วเนาะค่ะ ยายจันเราก็รินน้ำออกไว้ บัดทีนี้เราก็สิเอาเครื่องปรุงนี่ไปตำให้มันเข้ากัน นี่ยายจันก็สิตำเครื่องเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นพริกต้ม วันนี้ก็สิเป็นปลาทูนี่ ที่เราต้มสุกแล้วเรียบร้อย แล้วก็สิเป็นโครงไก่ แล้วยายตำ ยายจันก็สิตำให้มันเข้ากัน แต่ว่าบ่ได้ตำโครงไก่เดะค่ะ ก็สิตำเฉพาะปลาทูแล้วก็เครื่อง ตอนนี้ยายจันก็ตำปลาทูที่เราต้มไว้แล้วนะคะ หัวหอมกับพริกแดง กระชาย ใส่กันแล้วเรียบร้อย บัดทีนี้ก็สิเอาไปคั่ว เพื่อสิเฮ็ดเป็นน้ำยา ตอนนี้ยายจันก็คั่วโครงไก่ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิตามไปด้วยน้ำกะทิ เป็นกะทิกระป๋องเนาะค่ะ มื้อนี้เราบ่มีกะทิสด
ใส่เนาะ
ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยปลาทูตำที่เราตำแล้วนี่ใส่พริกแกงลงไปคั่วใส่กัน อันนี้สูตรยายจันเฮ็ดให้กินตั้งแต่น้อยเลยเด้อค่ะนี่ เราคั่วให้มันเข้ากันให้มันออกความนัวเนาะ
อืมออกความนัว น้ำกะทิ
เป็นน้ำยาปลาทูกะทิแล้วก็ใส่โครงไก่ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะยายจันใส่น้ำตาลไปแล้วหน่อยหนึ่งบัดทีนี้ก็สิเป็นน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นี่ลงไป
น้ำตาลแล้วแล้ว น้ำปลาร้า
บัดทีนี้ก็สิรอให้เดือดแล้วก็ จัดการปรุงรสชาติชิมรสชาติให้มีความแซ่บความนัว รอสักครู่นะคะ หม้อน้ำยาเราก็เดือดได้ที่นะคะบัดทีนี้ยายจันก็สิได้เอาเลือดไก่ลงไปค่ะ เลือดไก่นี่เราก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วเรียบร้อยพอคำ นี่ ใส่เลือดไก่แล้วบัดทีนี้ก็ชิมรสชาติให้มันไก่สุกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะเลือดไก่สุกจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ชิมรสชาติแซ่บๆก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลย อืมน้ำยาเราตอนนี้ก็ขึ้นหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ตบท้ายค่ะเจ๊จันก็สิโรยหน้าด้วย หอมซอย โอ้ยเป็นตาแซ่บคักค่ะ ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะกับขนมเส้นเป็นขนมเส้นแห้งค่ะ ก็คือมิตรรักแฟนเพลงของสาวอีสานบ้านทุ่งเนี่ยเพิ่นส่งมาให้จากกรุงเทพกรุงไทยพู้นล่ะค่ะบัดทีนี้เราก็สิไปกิน ขนมเส้นแห้งกับน้ำยาปลาทูกะทิแล้วก็ใส่โครงไก่แซ่บๆนัวๆกันเลยค่ะ